อุ้ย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  กัดในป่าหญ้าเลยทุกคนนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Sorry ass D J.
โย่ what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมบังเอียดตีนฟิชชิ่ง สำหรับคลิปนี้ทุกคนบังเอียดก็ได้เหยื่อตัวใหม่มาอีกแล้วนะครับสำหรับค่ายนี้เป็นค่ายอะไรก็ไม่รู้นะครับน่าจะเป็นหนุมาน หรือว่า พญานาคไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวมีจะให้ดู บังเอียดจะมารีวิวเหยื่อนี้ทุกคนให้ดูเลยดีกว่า อ๋อติดอะไร นี่นี่มีจะถ่ายให้ดูแบบชัดๆนี่ทุกคนชัดพอไหม สวยมาก ใหญ่ใช้ได้ ไม่เล็กเออถูกเลยใหญ่ไม่เล็ก นี่ทุกคน สีเทาเขียว ตาส้ม เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ไม่โฟกัสเออโฟกัสดิลูก โฟกัสสิ เอออันแหละ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ว่าจะกัดดีไหมบังเอียดพามาหมายเด็ดเลยทุกคน มากดไลค์และตามรับชมเลยทุกคนมา ทุกคนแขวนคอ และตามมารับชมกันเลยทุกคนมา เอาลูกแจออกมา ใส่กระเป๋าตอนนี้มันเงียดเละเทะไปหมดแล้วทุกคน ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เราเทตรงนี้ก่อนใกล้ๆ โอ้โหน้ำหนักดีใช้ได้ ปับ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  ฮ่า action ดีนะ แต่ตรงนี้นี่ไม่น่ามันจะมีปลา มา หมายลงปาม เอาดูตรงลงข้างหน้า เผื่อว่าจะมีตัว ปับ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  ปั๊บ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  ปั๊บไม่กัด ปั๊บไม่กัด ไปตรงนี้แล้ว โอ้โหทุกคนดูน้ำหนักใช้ได้นะ มาดูตรงนี้กันว่าจะกัดไหม หาจมน้ำทุกคน เหยื่อจมน้ำอลอยแล้ว ขึ้นน้ำจ้า เฮ้ยทุกคนอร่อย น้ำบานๆลูกคอกเหรอ ไม่รู้เดี๋ยวลองตีดู ไปทุกคนมา นี่น่าจะไม่มีนะ มาดูสิอะไรนะมันบาน ตรงนี้ เรียบร้อยทุกคน เข้าทางปาล์มแล้ว โอ้โหจบเลย เปิดปุ๊บก็เข้าทางปาล์มเลยชูไว้ทุกคนเยี่ยม เหลี่ยมมันใช้ได้ทุกคนไม่ได้จำปลือนะ เอาเลย มันทำได้ตีดีทุกคนเออ ต้องลงวังหลาว ไม้แตกเลยวันนี้ก็เรียก จบทุกรายนี่ทุกคนเข้าทางปาล์มนี้ คือใส่สายใส่สายหน้ามันจะหลุดไหมทุกคนทางปาล์ม ไม่ก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเหยื่อสวยมาก ไปยางนิ่มมากนะทุกคน ไม่เป็นไรเรามีวังสำรองอยู่ มา เดี๋ยวจะให้ดูก่อน ให้ดูเหยื่อแบบใกล้ๆก่อน นี่ทุกคน นี่สวยไหม สวยตีเลยทุกคนไป ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหมนะ ปั๊บ เราต้องลากมาจากบนหญ้า ปั๊บ ลากไวมากมึงเนี่ยเหยื่อจมน้ำมาเลยเบอ ทำไมเหยื่อจมน้ำ ขึ้นน้ำช้ามาก ก็ตีไปเรื่อยๆบางอย่าง ปั๊บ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 ถูกน้ำปั๊บ โอ้เหยื่อจมน้ำทุกคน หรือว่ามันเสีย action รั่วหรือยังไง ยังไงก็เช็คเหยื่อก่อนทุกคน ไม่น่ารั่วนะ แต่เหยื่อจมน้ำนะ หรือว่าเป็นเพราะเหยื่อบางเอียดใครเคยใช้อยู่รุ่นนี้บ้างมันจมน้ำไหมทุกคน เออจมน้ำอีกแล้ว ไม่ลอยนะทุกคนจมน้ำเหยื่อ อืม เอาไงวะ มันจะได้ปลาไหมวันนี้ แต่อย่าจมน้ำแบบนี้ อืม มาสิ จะจมน้ำหรือจะลอย กัดแล้วทุกคน กัดแล้วให้ถ่ายให้ได้ ลากให้ตึงทุกคนวัดมาเลยทุกคนลากให้ตึงวัดมาเลยโอ้โหโอมติดดีกินดีนะ ถึงมันจะจมน้ำแต่มันก็กินดีนะทุกคน โอ้โหมิดคอเลยทุกคน โอ้โหนี่ ทุกคนตัวเท่า ตัวไม่เยยนะตัวเล็กนิดเดียวแต่ว่ามันโอมมิดคอเลยทุกคนดู นี่ มันกลืนมิดคอเลย โอ้ยเหยื่อนี้ใช้ได้นะทุกคน ถึงมันจะจมน้ำแต่ว่าก็ กัดโคตรโดนนะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะ เต็มปากเลยนี่ทุกคนอม มิดมิดรูคอเลยทุกคนดู สวยมากกับเหยื่อหนุมาน อือเอาอะไรมาออกกันทีนี้ ติดเต็มๆเลยทุกคน ยังไงก็เช็คไล่ก่อน ออ๋อติดข้างล่างอยู่นิดเดียว นี่ออกคนออกแล้วออกแล้ว อ๋อติดเบ็ดนะไม่เยอะ แต่เห็นมันอมติดอยู่ทุกคน อมติดเต็มปาก มันก็เลยต้องขึ้นมานะ ตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยปล่อยเราไม่เอานะตัวเล็ก ตัวใหญ่เราจะเอากลับไปแจก แต่เหยื่อนี้ใช้ได้นะ เหยื่อนี้ใช้ได้นะ มันนิ่มนะทุกคนยางมันนิ่ม อมปั๊บก็กลืนเลยนะถึงตัวมันจะใหญ่แต่มันก็นิ่มนะทุกคน ดูดู เดี๋ยวเราไปตีกันต่อ มันจะได้อีกไหม ไม้แตกแล้วมันจะได้อีกไหมทุกคนไป ขนาดมันจมนะ action มันก็ยังได้ตัวนะทุกคน พอหน้าเริ่มลอยแล้วทุกคน อือหือ มาแกว่ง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 เป็นยังไงไม่รู้ รู้สึกแปลกๆนะ แต่ว่าก็ได้ตัวนะทุกคนบ้าไปนะ นะทุกคนมาแล้วลอยแล้วลอยแล้ว แต่ลอยมาเอ็นเอ็นมานะทุกคน เริ่มลอยแล้วแต่ว่าพอว่า แต่มันชอบจมน้ำนะทุกคน ไปไป มันหาทางลงเอาเองของมันเนี่ย เดี๋ยวตีฝั่งนี้ดู ยังไง ยังไงน้องๆยังไงทุกคน ยังไงถึงจมน้ำ ยังไงทุกคนโอ้ลอยแล้วลอยแล้ว โอ้ลอยแล้วทุกคนลอยแล้ว ตีเบาๆไปโคตรไกลนะทุกคน น้ำหนักเหยื่อดี ปั๊บ มาแล้วทุกคนมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ช้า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  ช้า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  ช้าช้าไม่มีอะไร ช้าช้าทำไมมึงเห็นโอ้โหเหยื่อดูเหยื่อดูสภาพเหยื่อยางมันอ่อนนะทุกคน ตีไปดึงมาก็ ดูสภาพ <laughs> โอ้โหน่าสงสารมากอือหลุดด้วย เบ็ดก็น่าจะเป็น เบ็ดอะไรก็ไม่รู้ อือไม่ค่อยมันราคาถูกไงทุกคน ราคาแค่ สามสิบกว่าบาทนะครับ โอเค ไปกันต่อ ก็จะได้อีกไหม ไป แต่ว่าก็ไม่พลาดแล้วแหละเหยื่อนี้บอกเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ ตกลงมาแล้วครับทุกคน ตกลงมาแล้วตกลงมาแล้ว ตกลงมาแล้วทุกคนตกลงมาแล้ว ตกลงมาแล้ว นิ่งกึบน่าจะมีตัวอยู่แถวนี้นะทุกคน เดี๋ยวเรามาตีดู ปั๊บ ระยะได้หมดทุกคน กัดปุ๊บได้เลยนะสุดยอดนะแต่ว่านะ ลดคันนิดหน่อย ลดคันนิดหน่อยกัดปุ๊บก็ได้เลย ทุกคนดูระยะทำทำได้หมดนะไม่ว่าจะใกล้หรือไกลนะ เพราะน้ำหนักเหยื่อเขาดี กัดปั๊บลดคัน ดึงสวนมาเลยนะ เหยื่อวิ่งใต้น้ำนะ วิ่งอย่างกับ ลากหนอนเลยนะทุกคน อุ้ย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  กัดในป่าหญ้าเลยทุกคนนะ อุ้ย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 ขาดทุกคน เรียบร้อยตัวใหญ่นะเมื่อกี้อะ เหยื่อบังเอียดหายไปกับสายลม ขาด ขาดทุกคนช็อตนี้ เสียเหยื่อไปหนึ่งตัว เรียบร้อย ไม่น่ารอด หวัดแรงเกินบังเอียด อือหือ เรียบร้อยตัวใหญ่เลยนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามังกร เกี้ยวกุดไปช่วยก่อน ทุกคน ไหนได้วะ เอาเจ้าน้ำมันไปช่วยก่อน เจ้าน้ำมันบังเอียดไปไหนแล้ว เอาหนูไปช่วยเอาหนูไปช่วย โอ้โหหนูยังไม่ได้ตัวเลยนะ ขาดนะทุกคน ขาดโคตรดีอ่ะแล้วมันจะลอยไหมอ่ะ เดี๋ยวไม่ค่อยมาดูนะ ว่ามันจะลอยไหม เรียบร้อยทุกคน ไม่น่ารอดนะเงียดว่า ตอนนี้มันวิ่งมั่วหมดแล้วแหละ พ่อเหยื่อตัวนั้นมันใหญ่ใช้ได้นะ โอ้โหเหงียดวัดแรงเกินแต่ว่าช็อตนั้นคือตัวใหญ่เลยทุกคน เหงียดดึงวัดนี้ไม่วิ่งมาเลยนะ คือขาดเลยยอมขาดเลยนะทุกคน ตอนที่เหงียดวัดมันไม่ยอมวิ่งมาเลยนะ มันยอมขาดนะทุกคน โหดเกิน แล้วตัวอื่นจะมีอีกไหมอ่ะ วิ่งไปน้ำบานเลยนะ บอกแล้วว่าตัวใหญ่มันกัด แต่ว่าเหยื่อนี้กินดีมากแต่ว่าเสียดายเหยื่อเหงียดหายไปแล้วไงทุกคน อือหือ ต้องใช้หนูช่วย ใช้หนูช่วยใช้หนูช่วย อือหือ ใช้หนูช่วยทุกคน มันจะกัดไหมล่ะกับหนู อือหือแต่ช็อตนั้นเหลือเชื่อเลยทุกคน โอ้โหเสียดายมาก ตัวใหญ่ซะด้วยทุกคน อือหือไม่ได้ให้น้องๆเห็นตัวด้วย เสียดายมากเลยบอกเลย กัดดังตูมนะ เงียดปล่อยสายวิ่งไม่วิ่งนะโอลคัน ฮัดสวนขึ้นมาเลยนะ อืมเสียดายมาก มันน่าจะกัดแล้วมั้ง ทุกคนเออ น่าจะศูนย์แล้ว ตัวใหญ่แบบนั้น อือหือเสียดาย หายเลย เหยื่อหนูนี้ไม่กัดเลยเว้ยทุกคน เป็นไงไม่รู้นี่นี่ทุกคนวิ่งอยู่นี่นี่ วิ่งมั่วหมดแล้วนี่ มันเจ็บเลยทุกคนเห็นว่า เหยื่อเต็มปากไปแบบนั้น เหยื่อเต็มปากไปแบบนั้นไม่รู้มันไม่รู้ เงี้ยมาดูพรุ่งนี้หรือว่า มาดูอีกวันหนึ่งดีกว่าไหม มันจะกัดอีกไหมอ่ะ กับเหยื่อหนูมันจะกัดอีกไหมไม่น่าจะกัดแล้วนะเห็นว่า ถ้ามันกัดอีกนี่มันโหดมากนะ โอ้โหมีเจ้าถิ่นมาด้วยทุกคน โอ้ยทุกคนเจ้าถิ่นมา กัดเมื่อกี้ตัวโคตรใหญ่ หวัดแรงเกินขาด ไม่กัดแล้วทุกคน เรียบร้อยเหยื่อ เหยื่อมังเอียดเหยื่อมังกร ก็มาเก็บอีกวันหนึ่งนะ วังนั้นนะ หายไปแล้วมาดูวังนี้ ว่าเหยื่อหนูจะกัดไหมนะ น้ำแดงแต่น้องๆบอกว่ามันไม่น่าจะกัดนะน้ำแดง แต่ว่า action วิ่งดีนะมึงเห็นว่าหนูนะ มึงเห็นว่ากลัวว่าจะเข้าทางปาล์มไง วิ่งน้ำบานแล้วตอนนี้ ในโรงนั้นทุกคน นัวปลาตัวที่โดนแบบ โดนเหยื่อบังเอียดไปตอนนี้วิ่งน้ำบานเลย ไม่รู้จะไปไหนเนี่ย มั่วเลยบอกเลย กัดโคตรโหดอะทุกคน เจ้าถิ่นมาเลย มั่วแล้วบังเอียด มันน่าจะกัดแล้วนะทุกคนนะ เอาไงดีทุกคน จะไปต่อหรือว่าจะกลับดี เจ้าถิ่นมาแบบนี้ ไม่กัดแล้วทุกคน เดี๋ยวโยนไปฝั่งนู้นดู ไม่น่าจะมีตัวกัดแล้ว ไม่น่าเลยบังเอียดโอ้โหบอกเลย เสียดายมาก เสียดายจริงๆ เสียดายเต็มช็อตเลยขาดทุกคนดูคิดดู มันไม่น่าขาดนะ ไม่กัดใช่ด้วยวังนี้ อีกครั้งนึงดิ เพราะว่ามันจะกัด โยนโคตรไกลอ่ะ ไม่กัดเลยนะทุกคนเนี่ยหนู ไม่กล้ากัดหนูใหญ่เกินหนูเลย เจ้าถิ่นมาเต็มทุกคน เงียบกลับก่อนดีกว่า เสี่ยงนะตอนนี้เสี่ยงนะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์เงียบด้วยทุกคนไปเงียบกลับบ้านก่อน บ๊ายบาย